สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัวนะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์อยู่นี่ค่ะ ไบเทคบางนานะคะ เพื่อที่จะมาดูแฟร์ Food and Hotel Thailand สองพันสิบสอง นะคะ วันนี้นะคะก็จัดกิจกรรมนะคะ มีบูธต่างๆ ของบริษัทต่างๆ เอาวัตถุดิบมาโชว์กันนะคะ เดี๋ยวภัทรวรินทร์ไปดูข้างในว่า มีวัตถุดิบอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรน่าเอามาลองทดลองในการทำอาหารของภัทรวรินทร์นะคะ ยังไงตามกันไปดูเลย นะคะ มีงานเทศกาล Food and Hotel ดีๆ อย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีบูธที่แบบว่าสุดยอดมากๆ อย่างบูธจโคต้าของเรานะคะ เดี๋ยวภัทรวรินทร์จะพาไปดูมาค่ะทางนี้เลยทางนี้ทางนี้ นะคะ บริษัทจโคต้านะคะ ก็ดังเรื่องซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดของบริษัทจโคต้านอกจากมาจากยุโรปออสเตรเลียนะคะ อเมริกา ฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยของไทยเรายังมีนะคะ มีบีอ่ามีอะไรอ่ะกระพงแดง มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จากสเปนเรามีนี่ Spanish trout นะคะ นี่เคยเห็นไหมกิ้วกิ้วกิ้วนะคะ หรือมาทางนี้พวกแซลมอนต่างๆนะคะ เราก็จะมี King Salmon มี Smoke Salmon อ่าแล้วก็มี Norwegian Salmon Tasmanian Salmon นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแบบไหน ชอบสีแบบไหนนะคะ รสชาติก็คล้ายๆกัน หรือว่าหอยนางรมนะคะ แล้ว Barron Point Barron Point อันใหญ่ๆ จะมีคุมาโมโตะนะคะ ของญี่ปุ่นที่ไปทำใน แคลิฟอร์เนีย Penn Cove mussel ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ อ่าถ้ามาตรงนี้ญี่ปุ่นจาโคต้าก็จะมีปลาจากญี่ปุ่นอย่างเช่นฮามาจินะคะไอเนี่ยแอร์คิเมนไดที่เคยเห็นไหมคะเวลาแบบ ร้านอาหารญี่ปุ่นจะมีปลาตาแบลเนี่ยฮะเนื้อเขาจะออกกรุบกรุบอร่อยหวาน หรือว่านี่ พระเอกของเรานะคะจะเป็น lobster จาก Canadian lobster นะคะ ตัวใหญ่ยักษ์มาก แล้วก็มีโอ้ยเยอะแยะมากมายมาทางนี้นะคะ มาทางนี้มาทางนี้ ของบริษัทจโคต้านะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นพวก crab stick หรือว่าลูกชิ้นปลาต่างๆนะคะ เห็นไหมฮะ ทางบริษัทจโคต้าก็จะมีเชฟสองคนหน้าตาดีๆด้วยนะคะ คนที่แบบใช้ผลิตภัณฑ์จโคต้าเนี่ยหน้าตาดีหมดนะคะ <laughs> มาทางนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ กินเฟรนช์ฟรายก่อนเลย มา นอกจากที่จะดังเรื่องซีฟู้ดนะคะ จาโคต้ายังดังเรื่องชีสวันนี้นะคะที่เอามาให้ลองนะคะ ก็จะเป็นกวาด้า อันนี้ใช่ไหมคะ เป็น Dutch Gouda แต่ใส่ basil แล้วก็เป็นกวาด้าใส่เพสโต้นะคะ red เป็นพริกกับ tomato oregano นะคะชีส basic อย่างเช่นพาร์มาซานเชดดาร์บรีคอมมองเบร์ยังมีนะคะ แล้วของจาโคต้ามา original source ทั้งนั้นเลยนะคะ ไปตรงนู้นกันดีกว่านะคะ นี่ อันนี้อะไรคะ Parma ham นะคะ Parma ham ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักนะคะ มาจากเมืองที่ชื่อว่าพาร์มาในอิตาลี เห็นไหมมันถึงชื่อ Parma ham ไงฮะเก่งอะเลิศเลิศมาตรงนี้นะคะท่านผู้ชม Cold cuts ของจากโคตาแล้วก็มีหลากหลาย จะเป็นสปาเกตซาลามินาโปลีจะเป็นแฮมต่างๆ สเต็กชีสนะคะ และที่สำคัญที่สุดที่ดังมากเนื้อ เนื้อเนี่ยนะคะ เราจะมี grass fed grain fed มีวากิวนะคะ ซึ่งมาจากออสเตรเลีย แต่เนื้อที่ภัทรวรินทร์แนะนำคือ uh, American Prime Grade A เนี่ยฮะซึ่งบริษัทจาโคต้านำเข้ามาจากอเมริกา เป็นยี่ห้ออาร์อันเดียว ซึ่งเนื้อเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ย มันแทบจะละลายในปากค่ะไม่ต้องเคี้ยวเลยมันแบบแล้วมันไม่เลี่ยนที่สำคัญนะคะ บางทีเราทานวากิวนะ marbling มันเยอะไปนิดนึง เพราะฉะนั้นมันจะเลี่ยนแต่ ยู เอส Prime Grade A เนี่ย เลิศไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แกะก็ยังมีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภัทรวรินทร์จะลองเข้าไปในครัว ไปลองปรุงอาหาร และใช้วัตถุดิบของจาโคต้าและดูซิว่าท่านผู้ชมที่จะมาในงานนี้จะชอบหรือไม่ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะภัทรวรินทร์ก็อยู่ที่บูธของจาโคต้านะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์เลือกวัตถุดิบ สาม อย่างนะคะ อันแรกก็มี Norwegian Salmon ที่ สอง นะคะเป็น Black Spanish Ham ที่ สาม นะคะเป็น Rib Eye ยู เอส Prime Grade A นะคะ สาม อย่างนี้ภัทรวรินทร์ขออธิบายก่อนนะคะว่าจะทำอะไรและทำยังไง เพราะว่าเดี๋ยวมันคนมันวุ่นวาย เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจขั้นตอนนะคะ วันนี้ Norwegian Norwegian Trout จะเอามาทำเป็น Cajun Blackened Fish นะคะ ใส่เครื่องเทศเยอะๆ จะมี cumin จะมี อ่าปาปริก้าจะมี cayenne pepper แล้วใส่พริกไทยดำกระเทียมนะคะ แล้วเอาไปย่าง เสร็จแล้วก็จะทำสปาเกตตี้ใส่ Parmesan cheese แล้วก็ใส่ Parma ham อ่า Spanish ham นะคะ ซึ่งภัทรวรินทร์ก็หั่นเป็นเต๋าแล้วแล้วก็ไปทอดให้มันกรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราโรยบนสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น U S Prime Grade A Strip A Rib Eye นะคะ ซึ่งก็จะเอามาทอดกับ balsamic shoyu olive oil นะคะ แล้วก็วางกินคู่กับเห็ดฟูมาจิของเรานะคะ เป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบ international fusion เล็กน้อย เพราะฉะนั้นระยะรอช้าเลยทำกันดีกว่า U S Rib Eye นะคะ หมักด้วยโชยุแล้วก็ balsamic เย้ and then น้ำมันมะกอก season ด้วยเกลือและพริกไทยจดอยู่เปล่านะอันนี้ขอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเอาเขาไป grill นะคะ มาที่แซลมอนของเรานะคะเป็นแซลมอน fillet เป็นนอร์ Norwegian trout ที่เขาเรียกกันนะคะ ทอดเกล็ดก่อนค่ะ ดีนะไม่ทอดเลย ไป มานี้นะคะ ไปตอนนี้สปาเกตตี้นะ น้ำมันมะกอกเนยครึ่งต่อครึ่ง รอให้เตาร้อน สับกระเทียม ขอจัดจานสำหรับปลา ใส่เส้น Sexy lady ปับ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  sexy lady ปับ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 มาปลา มะนาวเสร็จหนึ่งจาน เออหนึ่ง สองกำลังตามมา ไฟไม่แรง ไฟแรงๆอ่ะมาละ ใส่อารมาต วันละ ขอโทษนะคะ ใส่สเต็ก โอ้ยอันนี้ไม่ใช่สเต็กอันนี้อะไรนะ black ham Parmesan cheese อืมอืม อืม ใส่เอกยาขี้เหนียว พริกไทยดำ บีบมะนาวนิดนึง พาสลีย์ จบ ชิมก่อนนะ จ้า เรียบร้อย สอง อีกอันหนึ่งเกี้ยวระหว่างรอก็เต้นรำให้ก่อน <laughs> Rib eye Prime Grade A หมักในโชยุ balsamic and olive oil เตาร้อนแล้วก็ใส่เลยนะ ขออนุญาต ยาเยี่ยมเขาบอกไม่ให้มีควันใช่ไหม ควันนี้แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว นะ หลบควัน <coughs> พริกไทย เอา basil แล้วกัน basil ใส่เห็ด ใช้วัตถุอะไรที่มีวัตถุดิบอะไรที่มี เอ้ย basil ไม่ค่อยสวยอ่ะเดี๋ยว เห็ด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  เห็ดนี่ กินเห็ดเยอะๆ โอ้ ดูสิ สวยอะ ขอกันโซล่านิดนึงได้ไหมคะ ทั้งก้อนเลย <coughs> งั้นไม่ใช้กระเทียม เอา medium rare เอาอะไร ให้เลือก medium medium rare well done ฮะ medium rare เก่งอะเลิศเอา หากระทะแป๊บนึง โอเค เสร็จขอพัก เผ็ดมา เปิดไฟ เนย เยอะๆ เงี้ยว เปิดเพลงหน่อยไหมอะเปิดบูธนั้นให้เปิดเพลงหน่อยอะ เราจะเป็น <laughs> อายอะ อ่ะใส่เห็ด ว้าว เห็ดกระเด็น เรามีนมไหมอะ นมมีปะ มีปะ ใครมีลูกแถวนี้ขอยืมนมหน่อย มีไหม มีปะลูก ครีมก็ได้หมดแล้วกินหมดใช่ไหม บอกแล้วมันไม่โตแล้วไม่ต้องกินหรอกนมอะ ไม่มีนมก็ไม่เป็นไรใช้เนย ประยุกต์เอาวันนี้ อ่า ติ้ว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  กันโซ กอนกันโซล่านิดหนึ่ง โอ้โห เออ ลิ้น เอานิดหนึ่ง ขออนุญาต อืม กอกันโซล่ะ ตุ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจำนั่นจ้ะ อืม ใครไม่กินบลูชีสก็โอ้ยเธอเอ๋ย ไม่กินเหรอ ไม่กินดีไม่เปลือง อืม โอเค กากันโซล่าไปคืนเขาก่อน ขอคืนค่ะ มา อร่อยป่ะ เดี๋ยวลองก่อนนะ จับ สไลด์ ไป ไป อืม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  อืม ขอชิมก่อนนะ อืมอร่อย อร่อย อืมอืมอืมอร่อยนะ อืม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  เดี๋ยวก่อนนะ อย่าละสิ โอ้นึกว่าเรียกเมย์ อืมฮึ อ่ะอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆชิ้นนี้เกิน อืม อืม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  อืมอืม อืม อืม โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสามเมนูของเราวันนี้นะคะ ก็ทำไปก็ประยุกต์ไปนะคะบุ๊กจากโคต้ามีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะ อันแรกก็เป็น Cajun Blackened Fish นะคะ ที่ใส่เครื่องเทศเยอะๆ อันที่สองนะคะเป็นสปาเกตตี้กับ Black Spanish Ham ใส่ Parmesan cheese อันที่สามนะคะจะเป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะผัดกับกอร์กอนโซเลส blue cheese แล้วก็เป็น Rib Eye ยู เอส Prime Grade A ใส่ balsamic นิดนึงนะคะกำลังอร่อยนะคะ วันนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จได้ก็ต้องขอบคุณบริษัท จากโคต้านู่นป้ายอยู่ข้างบนนะคะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ Modern Form และแฟรงเก้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนใครอยากชิม เชิญมาข้างหน้าเลยนะคะ มีส้อมให้ไม่ต้องเกรงใจเอามาโอ้มาเลยค่ะ โอ้ส้อมมันมีอยู่แล้วอะเชิญเลยค่ะ โอ้มีส้อมีส้อมอ่ะเลิศอ่ะเลิศตรงนี้ขอบีบมะนาวให้นิดนึงนะคะอ่าบีบมะนาวอ่า ชิมด้วยนะ อืม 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 อันนี้ใส่เกลือนิดนึง อืม สปาเกตตี้ด้วยนะ เนื้อตรงนี้ก็มีอีกนะ ใครทานเนื้อได้ You want to try some beef? อ่าทานทานเนื้อเอาเลยค่ะ นี่หั่นต้องกินเปลือกเปลือกมันด้วยตรงหนังเขาด้วยนะคะ เพราะรสชาติอยู่ที่หนังหมดเลยลูก อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อย เอาเลย เอาเลย <laughs> ทำไมพวกหนูได้ส้อมกันแล้วอ่ะ <laughs> ครับ อันนี้นะคะเป็นเห็ดญี่ปุ่นผัดชีสบลูชีสจากกอนซอเลสแล้วก็เนื้อจะเป็น Prime Grade A ค่ะ อันนี้ um it's a new uh U S Prime Grade A um ribeye with a balsamic and uh, shoyu glaze.